บริษัทของผมเลือกที่จะผลิตตู้ยาจำหน่ายอัตโนมัตินะครับ เพราะตอบโจทย์กับยุคปัจจุบัน เพราะตู้จ่ายยาของเราสามารถจ่ายยาให้ท่านได้เลยโดยแค่กรอกอาการ และไม่ต้องนั่งรอคิวนานที่โรงพยาบาลนะครับ ทั้งนี้ตู้จ่ายยายังให้คำปรึกษาแนวทางการดูแลอีกด้วยครับ
ตู้จ่ายยาอัตโนมัติของเราสามารถเข้าถึงง่าย สะดวกรวดเร็ว ค่าใช้จ่ายเป็นธรรม ได้รับคำปรึกษาที่ดีและถูกต้อง
ตัวยาที่ท่านได้รับจากตู้จ่ายยาอัตโนมัตินี้ นอกจากจำหน่ายยารักษาโรค และยังมียาบำรุงและวิตามินอีกมากมาย และยาส่วนใหญ่ที่จำหน่ายจะเป็นยาแพทย์แผนไทย
เนื่องจากเป็นการอนุรักษ์และเผยแพร่ให้ผู้คนกลับมาใช้สมุนไพร ยังเป็นการสนับสนุนชาวบ้านที่นำสมุนไพรมาขายกับทางบริษัทเราอีกด้วยครับ
ตู้จำหน่ายยานี้ก่อนที่ลูกค้าจะสั่งซื้อยา ตู้จะสามารถให้ท่านกรอกอาการ ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง วัดความดัน ตรวจวัดอุณหภูมิ และกรอกยาหรืออาหารที่ท่านแพ้ เพื่อเป็นการจ่ายยาให้เหมาะสมกับตัวของลูกค้า ในการจ่ายยาแต่ละครั้งจะมีการบอกวิธีรับประทาน ปริมาณยา โดยเน้นไปที่วิตามินและแร่ธาตุเพื่อเสริมภูมิคุ้มกัน และช่วยให้ร่างกายแข็งแรง
สำหรับผู้ที่ไม่อยากเดินทางไปโรงพยาบาล เบื่อกับการต้องรอคิวนานๆที่โรงพยาบาล ตู้จำหน่ายยาอัตโนมัติของเราก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับลูกค้า ซึ่งสำหรับผู้ที่ต้องการคำแนะนำทางด้านสุขภาพก็ได้ เพราะตู้จำหน่ายยาอัตโนมัติของเราจะทำให้เกิดความสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
สำหรับการจัดซื้อสมุนไพรนะคะ ในการผลิตยาสมุนไพรเราใช้สมุนไพรจากชาวบ้านที่ปลูกให้กับทางบริษัทของเรา เป็นการได้ผลประโยชน์ทั้งสองฝ่ายค่ะ ทางด้านชาวบ้านนะคะได้มีงานทำและมีรายได้ ส่วนในด้านของบริษัทก็จะได้รับสมุนไพรตามความต้องการ และมีสมุนไพรเพียงพอสำหรับการผลิตยาค่ะ
บริษัทของเราเน้นการทำงานที่พนักงานมีความสุข ให้ผลประโยชน์แก่พนักงานอย่างสูงสุด มีการวางรูปแบบวัฒนธรรมองค์กร ให้พนักงานมีการปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกัน เพราะการที่พนักงานมีความสุขในการทำงาน ปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกัน จะเกิดการรักองค์กร และทำงานออกมาได้ดี ส่งผลให้ตู้จำหน่ายยาอัตโนมัติมีประสิทธิภาพอย่างแน่นอนค่ะ